ทุเรียนของเรานะคะเกิด อาการใบหุบเข้าแบบนี้นะคะ สอบถามอาจารย์โลดของเกษตรรับทราบมาแล้วนะคะ อาจารย์บอกว่าอาจจะเกิดจากช่วงที่แล้งจัดแล้วเรารดน้ำไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าสภาพดินเป็นกรดนะคะ แต่เราเคยวัดแล้วนะคะ ดินของเราไม่เป็นกรดนะคะ พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หก อยู่นะคะ แปลงนี้ น้ำเราก็รดทุกวันนะคะ อาจจะเกิดจากอากาศร้อนจัดนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้โรยยิปซัมเพิ่ม รูระบายอากาศให้ต้นทุเรียนนะคะ ตอนนี้เราโรยแล้วนะคะ เรามารอดูอีกทีนะคะว่าหลังจากที่ให้ไปแล้วทุเรียนของเราจะฟื้นขึ้นมาไหมคะต้นนี้ ครบสามวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูทุเรียนของเราที่มีปัญหาใบหุบกันจ้ะว่า หลังจากได้ยิปซัมไปแล้วอาการของเขาจะดีขึ้นไหมไปดูกันเลยจ้า พามาดูทุเรียนใบหุบของเรานะคะ หลังจากที่ผ่านมาสามวันแล้วนะคะ ลักษณะใบที่หุบเข้าเริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่มกางออก แสดงว่ายิปซัมช่วยได้นะคะ ช่วยให้ดินร่วนซุยแล้วก็การคายน้ำของทุเรียนดีขึ้นจ้า